สำหรับใครที่ลืมรหัสผ่าน Facebook วันนี้เราจะสอนทุกคนดูรหัสผ่าน Facebook ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะเรบินยูทูบค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนดูรหัสผ่าน Facebook ของเรา ซึ่งจะเป็นการดูที่แบบว่าเราเนี่ยลืมรหัสผ่านเนาะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปอีเมลของเราค่ะ แอปตัวนี้ อ่านแอปตัวนี้นะ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยแอป Gmail อีเมล หลังจากที่เรากดเข้ามานะคะ ทุกคนเราจะเห็นมุมบนขวามือ มันคือรูปโปรไฟล์อีเมลของเรานั่นเอง จากนั้นให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ พอเรากดแตะเข้ามานะ ให้เรากดไปที่จัดการบัญชีอีเมล แตะไปเลย จากนั้นเรากดมาแล้วนะคะ มันจะอยู่หน้าตาแบบนี้ ให้เรากดไปที่ อ่า ขออภัยค่ะทุกคน ให้เราเลื่อน เลื่อนบริเวณนี้นะคะ เลื่อน เลื่อนไปซ้ายมือ อ่า เลื่อนไปค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราเลื่อนบริเวณนี้นะคะ ให้เราเลือกมาที่หัวข้อความปลอดภัยค่ะ หลังจากที่เราเลื่อนมาที่หัวข้อความปลอดภัยแล้วก็ให้เรากดแตะเข้ามานะ เราจะเห็นคำว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน จะเห็นคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน ให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นไอคอนต่างๆเลย มีทั้ง Facebook ไลน์ แล้วก็อื่นๆนะที่เราได้ลงชื่อได้เมมรหัสผ่านไว้นะคะ ถ้าใครเห็น Facebook ก็แตะเข้าไปเลย ถ้าใครไม่ขึ้น Facebook ก็แสดงว่าไม่มีรหัสผ่านเนาะ ของน้ำไม่มี Facebook นะ เพราะว่าอีเมลนี้น้ำไม่ได้เคย น้ำไม่เคยใส่ ใช้สมัครเฟซ หลังจากนั้นนะคะ พอเรากดแตะเข้ามาที่ไอคอน Facebook แล้ว มันจะขึ้นให้เราใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอ อันนี้คือสำหรับคนที่ใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอไว้นะคะ ก็ให้ทำการกดใส่อีกครั้ง โอเค หลังจากที่เราป้อนรหัสผ่านล็อกหน้าจอเรียบร้อยแล้วก็กดไปเลย จากนั้นนะคะ เขาจะขึ้นโชว์แบบนี้ แล้วก็จะมีชื่ออีเมลของเราด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะท่านผู้ชม ก็จะเห็นเลยว่ารหัสผ่านแอปนี้คือรหัสอะไร